คุยกันไหมคะกับเรื่องสถานการเมืองที่ตอนนี้เป็นพรรคเพื่อไทยที่ออกแถลงการณ์แล้วว่าเป็นพรรคที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็จะมาหาเสียงสนับสนุนจากพรรคการเมืองอื่นค่ะ ตรงนี้ในที่ประชุมได้มีการพูดคุยจุดยืนตรงนี้ไหมคะ
เอ่อไม่มีครับ
แล้วมีการวิเคราะห์สถานการณ์กันไหมคะว่าพอเปลี่ยนเป็นพรรคเพื่อไทยแล้วจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ในการที่จะสนับสนุนยกมือโหวตหรือว่าเข้าร่วมรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อยังไม่ได้คุยกันเลยครับเอ่อเพราะว่าต้องถือว่าขณะนี้เนี่ยเอ่อ พรรคร่วมรัฐบาลแปดพรรคสามร้อยสิบสองเสียงเนี่ยก็ยัง เอ่อเป็นหน้าที่ในการที่จะต้องไปดำเนินการในเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็ทั้งเอ่อเท่าที่ติดตามเนี่ยก็ยังชัดเจนอยู่ว่าว่าเขากำลังดำเนินการในส่วนนั้นอยู่
แต่ตอนนี้คือเขาชัดเจนแล้วว่าเขาจะมาขอเสียงพรรคการเมืองอื่นแล้วก็สวตรงนี้คือในส่วนของพรรคเพื่อไทยที่เขาเป็นแกนนำค่ะ
เอ่อ ยังไม่ได้มาขอเสียงประชาธิปัตย์ครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้มีการพิจารณาเรื่องนี้แต่อย่างใดทั้งสิ้น
ถ้าเขามีการมาพูดมาคุยเนี่ยประชาธิปัตย์เนี่ยจะต้องนำเข้าที่ประชุมกกบหไหมคะหรือว่าจะต้องรออะไรยังไง
เอ่อยังไม่มีนะครับ แล้วก็โดยหลักของพรรคเนี่ยการพิจารณาในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล เอ่อหรือไม่ตั้งเนี่ยในส่วนนั้นเนี่ยจะต้องเป็นเอ่อเรื่องของที่ประชุมกรรมการบริหารพรรค ร่วมกับสสครับ
แล้วจุดยืนยังเหมือนเดิมไหมคะว่าถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยแต่ถ้ายังมีพรรคก้าวไกลในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์
แสดงว่า
ก็คือไม่ร่วมหรือว่ายังไงจุดเดิมจุดยืน
เอ่อก็ถือว่าขณะนี้สามร้อยสิบสองเสียงแปดพรรคเขายังมีหน้าที่ในการตั้งรัฐบาลอยู่ ประชาธิปัตย์ยังไม่ได้ไปเจรจาอะไรทั้งสิ้นนะ
ถ้ามีการพูดคุยกันจุดยืนพรรคประชาธิปัตย์ยังจะเหมือนเดิมไหมคะว่าเพราะว่าอย่างภูมิใจไทยเขาก็ประกาศแล้วว่าถ้ามีพรรคก้าวไกลก็ไม่ร่วมกับพรรคเพื่อไทยก็ไม่เอา
เอ่อพรรคไม่เคยพิจารณาเรื่องนี้เพราะมันมีความชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเขาตั้งรัฐบาลสามร้อยสิบสองเสียงอยู่ นะครับ
แต่เงื่อนไขใหม่ที่จะเป็นเพื่อไทยนะคะถ้ายังมีก้าวไกล
เอ่อมันมันมันยังไม่เกิดนะยังไม่ได้มีการเจรจาและไม่ได้มีการมาขอเสียงประชาธิปัตย์ให้ไปร่วมรัฐบาลแต่อย่างใดทั้งสิ้น
ตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเขามาตรงนี้เราได้มีการพูดคุยกันไหมคะว่าจะมอบให้ใครเป็นคนเจรจาเพราะที่ผ่านมาเวลาที่จัดตั้งรัฐบาลหรือเวลาที่พรรคประชาธิปัตย์ถูกเทียบเชิญอย่างครั้งที่แล้วแล้วก็จะมีว่ามอบให้ใครเป็นคนเจรจาอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่มีครับเพราะถ้ามอบก็แปลว่า ก็แปลว่าตั้งใจจะไปร่วมรัฐบาลเนี่ยฮะเพราะนั้นขณะนี้ยังไม่มี ยังไม่มีการตั้งใครอะไรทั้งสิ้นครับแล้วก็ผมเองก็ยังไม่เคยไปเจรจากับใครในเรื่องการตั้งรัฐบาลนะครับ
ในในการโหวตนายกรอบที่สามนะคะกังวลไหมคะว่าอาจจะไม่ได้ตัวนายกอีกครั้งเพราะว่าสมการยังเป็นแปดพรรคร่วมที่ยังมีก้าวไกลอยู่แต่ทางสวบางท่านเนี่ยบอกว่าจะไม่โหวตให้ถ้ายังมีก้าวไกลอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาล
อันนั้นก็อยู่ที่ข้อเท็จจริง แล้วก็ผลการลงคะแนนในวันที่มีการพิจารณานะครับ
แล้วมติของพรรคจะยังเหมือนเดิมไหมคะ
จะยังเหมือนเดิมไหมคะว่าถ้ามีก้าวไกลก็คือเราไม่โหวตให้
เอ่อ ความจริงก็ ก็ชัดเจนในเรื่องของ ตัวบุคคล ในการที่ที่ถ้าได้มีการเสนอชื่อนะครับเข้าไปเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งซึ่งการลงมติมันก็ผ่านพ้นไปแล้วมันมีความชัดเจนในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ
แต่ครั้งใหม่ที่จะเป็นเพื่อไทยล่ะคะ
ก็ยังไม่สามารถตอบได้นะครับเพราะว่ายังไม่ได้มีการคุยกันการตอบอะไรสำหรับประชาธิปัตย์เนี่ยมันต้องเป็นเรื่องของมติ
ต้องรอคุยกันก่อนใช่ไหมคะ
คือต้องต้องมีมติออกมาใหม่ใช่ไหมคะ
ที่ประชุมร่วมนะครับ ต้องต้องเป็นเรื่องของที่ประชุมร่วมนะครับซึ่งยังไม่มีการนัดประชุมแล้วก็ยังไม่มีการหารือกันถึงเรื่องนี้
หมายถึงว่าในการโหวตโหวตนายกรอบที่สามเนี่ยเราจะมีการประชุมสสอีกครั้งหนึ่งก่อนใช่ไหมคะ
นะครับ ก็จะมีการประชุมสสอีกครั้งหนึ่งครับก่อนก่อนการ
จะ
พิจารณา วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ
จะประชุมในเช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดไหมคะ
เอ่อ เดี๋ยวให้ประธานสสเป็นคนนัด นะครับว่าจะนัดเช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดหรือจะเป็นวันที่ยี่สิบหกก็ก็ก็แล้วแต่ประธานสสจะเป็นผู้นัดนะครับต่อไป